สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำช่วงเดือนธันวาคมนะครับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนะครับณขณะนี้ครับดาวประจำตัวของคุณนั้นคือดาวอังคารนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยดาวประจำตัวยังโคจรอยู่ในภพวินาศอยู่ในช่วงนะเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าช่วงเดือนนี้นะฮะดาวประจำตัวของคุณนั้นจะกลับกลายมามีตำแหน่งมั่นคงเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงณขณะนี้นะฮะเป็นดวงอารมณ์แบบว่านะยอมหัก ไม่ยอมงอณขณะนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมอาจารย์ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าสมมุติว่าใครกวนมึนโฮใส่คุณนะแล้วมันแบบว่าช่างแม่ง ไม่เอาแล้วกับไอ้คนพวกนี้เออก็ระเบิด เต็มที่ไปเลยอาจารย์ว่าก็เป็นจุดที่เขาเรียกจุดจบของปัญหาหรือณขณะนี้มองอีกมุมนึงเนี่ยดาวประจำตัวมีตำแหน่งของความมั่นคงนะฮะหรือวาทศิลป์ที่มีมุมของการเด็ดขาดนะเช่นลูกน้องแบบ นะทำจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บมีปัญหานะช่วงนี้นะเราบ่นลูกน้องนะถึงพริกถึงขิงนะออกกฎอัยการศึกเข้ามานะในเรื่องเกี่ยวข้ององค์กรปุ๊บตรงนี้ปัญหามันก็จะจบไปนี่คือความหมายตามนี้นะครับ งานยังมีปัญหาอยู่ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะจนถึงช่วงกลางเดือนนะครับแต่เมื่อใดก็ตามทีนะฮะเมื่อเลยหลังจากช่วงกลางเดือนไปต้นไปนะครับจนถึงช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับดาวการงานของคุณนั้นมีตำแหน่งที่โดดเด่นครับเพราะฉะนั้นแปลว่านะงานขมุกขมัวช่วงต้นนะแต่ว่าช่วงปลายๆเนี่ยโอ้อะไรมันก็นะลงตัวโอเคหมดเป็นอย่างนั้นนะครับของตามนี้นะส่วนในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินครับดาวการเงินของคุณนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะในช่วงปลายปีนะครับนะหลายคนหลายท่านบอกอึดอัดเหลือเกินคราวนี้เปิดประเทศนะเป็นเดือนที่สองนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมของในเรื่องเกี่ยวข้องกับการการทองนั้นนะมีภาวะในเรื่องเกี่ยวข้องกับความบริบูรณ์มีภาวะของความลงตัวนะเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับ จะมีเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้อย่างแน่นอนตรงนี้มั่นใจแล้วก็มีดาวสุปเคราะห์นะฮะเขาเรียกว่าดาวลาภะนะโคจรอยู่ในภพการเงินด้วยนะภาษาหมอดูเขาเรียกลาภะกระดุมพระนะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภนะเข้ามาในช่วงนะเดือนธันวาคมด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นภาพรวมของคุณนั้นคึกคืนแน่นอนทั้งเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินและเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินการทองครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับส่วนเรื่องของนะชีวิตส่วนตัวเออตรงนี้ก็ดีไม่แพ้กันนะในช่วงนี้นะฮะภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกปัตตนิกระดุมพระนะแฟนเอาอกเอาใจนะแฟนตามใจคุณนะช่วงขณะนี้ที่รักที่รักนะอยากดินเนอร์นะอยากดินเนอร์ที่โรงแรมอ่านะไม่แบบข้างทางนะอันนี้โรงแรมนะถ้าคุณขอเขาเขาก็พร้อมที่จะอะไร ตอบสนองให้คุณได้ในช่วงนะภาวะของปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการนะทำมาหากินนะก็ดีเรื่องของความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่โดดเด่นนะครับนะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นดวงที่ใช้ได้ตลอดช่วงเดือนธันวาคมนี้อย่างแน่นอนครับจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านนะเอาล่ะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ภู่ก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ ไลน์ เอส ไอ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ